สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ฝนตก ตกมา 3 วันแล้วเนี่ย ตกตั้งแต่วันที่ ก่อนวันยกเสาเอกวันเดียว ตก แล้วก็หลังจากนั้นก็ตกมาเรื่อยๆเลย แล้วก็วันที่ยกเสาเอกเนาะ ฝนก็ตก ยกเสร็จปั๊บเทหลุมปั๊บ ฝนตกเลย เพราะว่ามันตกก่อนที่เราจะยกเสาเอก รอบนึง แล้วก็มาตกหลังที่ว่ายกเสาเอกเสร็จแล้ว รอบนึง แล้วหลังจากนั้นก็ตกมาเรื่อยๆ นี่ก็ยังปอยเม็ดอยู่เลยนะเนี่ย ต้นมะเคาะ ไม่มีใบละ ใส่ ยังไม่ครบ 3 วันก็เลยยังไม่ยามมัน โอ้ยมดกัด ดูลูกชาย เล่นกองทราย แป๊บซี่ ไปเขี่ยทรายพ่อหมดแล้วนะลูก พ่อมาตีหัวหรอก ทรายพ่อซื้อมานะ เล่นดีๆอย่าไปเขี่ยทิ้งสิลูก หาแดดไม่มีเลยอะ ไฟที่ใช้บนเถียงอะไฟแสงโซลาร์เซลล์อะ ไม่ค่อยสว่าง เพราะว่ามันไม่มีแดด มะม่วง ติดลูกละ ดกด้วยล่ะ ไอ้ที่หล่นก็หล่น แม่มันสะบัดลูกทิ้ง ลูกมันเยอะเกิน นี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าปีนี้จะทำอะไรกับมัน ไม่แน่อาจจะกวนเอาไว้เนาะ แต่มะม่วงต้นเนี้ย มะม่วงต้นเนี้ย กินอร่อย บรรยากาศกลางนา อันนั้นเถียงนะ ไม่มีคนอยู่หรอก เขาเอาไว้เวลาเขามาทำนา ไว้มานั่งกินข้าว ไว้นั่งพัก ดูมะม่วงช่อนี้ดิ ดูลูกชายลงเล่นน้ำอีกแก เล่นน้ำแต่เช้าเลย มะม่วงมันมีใบอ่อนด้วยล่ะ เห็นไหม มีใบอ่อน ใบอ่อนกำลังแตกเลยน่ะ เห็นปะ ยำใบมะม่วงเนาะ ทางภาคเหนือเขาฮ้องว่ายำสูง ลำขนาด ยำใบมะม่วงอะ คิดถึงตาหนาน คิดถึงพ่อ ตาหนานเปลี่ยนยำใบมะม่วงอร่อย แถวทางอุตรดิตถ์เขาฮ้องว่ายำสูง ยำใบมะม่วง ยำใส่ปลาดุก โขลกพริก โขลกข่าตะไคร้ เครื่องของมันค่ะเนาะ เฮ้ย ไม่อยากจะอู้ว่าลำขนาด คลิปนี้ก็บ่มีอะหยังเนาะ อุ้ย คลิปนี้ก็บ่มีอะไรเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย พูดไปพูดมา ภาษาคำเมืองเริ่มออก